านค้าก็มีการใช้โครงการคนละครึ่งพลัสทำให้มีผู้คนเนี่ยเขาสามารถที่จะตัดสินใจในการซื้อได้ง่ายขึ้น
อืม ค่ะ อาใช่
โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะไม่เพียงแต่ในงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามนะคะ ร้านค้าตามตลาดก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในช่วงวันหยุดยาววันพ่อแห่งชาตินี้นะคะ ทางตลาดสิริวัฒนาค่ะ ก็คึกคักไปด้วยประชาชน พากันไปใช้โครงการคนละครึ่งพลัสจับจ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ที่ตลาดสิริวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศในวันหยุดยาววันพ่อแห่งชาติเป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยเลือกซื้ออาหารเครื่องดื่มอาหารสดต่างๆ เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอาหารปรุงสุกที่ได้รับความสนใจจากประชาชน ซึ่งภายในตลาดมีร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสอยู่หลายร้าน
ด้านผู้ค้าภายในตลาดก็บอกว่าภายหลังจาก 1 เดือนที่ผ่านมาของโครงการคนละครึ่ง plus ค่ะ ก็ยังคงมีผู้ออกมาจับจ่ายใช้สอยผ่านโครงการอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน และอยากให้มีโครงการต่อไป ส่วนวงเงินก็ยังอยากให้เป็นไปตามจำนวนเดิม ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
โครงการคนละครึ่งก็ยังมีคนมาใช้อยู่เรื่อยๆค่ะ แต่ว่า ยอดมันก็ลดไปจากเดือนที่แล้ว แต่ก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจดีมากค่ะ
ครับ
ทำให้ พ่อค้าแม่ค้ามีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ก็อยากให้มีต่อมันก็มีประปรายนะพักหลังนี้แรกๆเยอะอยู่
ครับ
แต่ส่วนมากวัยรุ่นไม่มา มามีแต่ผู้สูงอายุมา
ครึ่งพลัสเนื่องจากลงทะเบียนไม่ทันกล่าวว่า ต้องการให้มีครั้งต่อไปเพราะช่วยประหยัดในการใช้จ่าย และใกล้ช่วงปีใหม่ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลที่ทุกคนต้องออกมาจับจ่ายใช้สอยไปฟังเสียงประชาชนค่ะ
เอาใหม่อยากได้ไหม
อยากได้ครับ
อยากให้เขาเปิดไหมครับ
อยากให้ครับ เพราะว่า จะได้เวลาซื้อของจะได้ ตัวเองออกแค่ครึ่งเดียวครับ
แล้วอยากให้เปิดเท่าไหร่ดี2,000 4,000เท่าไหร่ดีในความเห็นเรา
2,000ก็พอแล้วครับ
2,000ก็พอแล้วเนาะอ๋อแล้วช่วงนี้กำลังจะช่วงหยุดปีใหม่พอดีไงฮะถ้ามาช่วงนี้จะดีไหมครับในความเห็น
ครับผม ดีครับช่วงนี้เป็นเทศกาลท่องเที่ยวพอดีครับ
สำหรับโครงการคนละครึ่ง plus ค่ะ เป็นโครงการที่รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบ โดยสนับสนุนค่าบริการต่างๆ ครึ่งหนึ่งให้กับประชาชนผู้ร่วมโครงการวันละ 200 บาท ในวงเงิน 2,000 ถึง 2,400 บาท ตลอดโครงการ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ โดยสามารถใช้งานได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ค่ะ